สวัสดีค่ะ แม่แม่
สวัสดีครับ
พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ วันนี้เราตอบคำถามผู้มีบุตรยากกันคำถามแรกนะคะครูก้อยขออนุญาตอ่านนะคุณรชรินนะอายุ 37 ค่ะ ทั้งสามีและภรรยานะคะ จะไปเก็บไข่เดือนหน้า แต่ต้องไปฉีดวัคซีนก่อนจะมีผลอะไรไหมคะครูก้อยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตตอบคำถามนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นคำถามที่ครูก้อยเคยถามคุณหมอ คุณหมอให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ คุณแม่สามารถที่จะรับวัคซีนก่อนที่จะไปกระตุ้นไข่ได้เลย โดยที่ไม่ส่งผลอะไรต่อคุณภาพไข่นะคะ แม่ไปฉีดวัคซีนได้เลย แล้วก็อาจจะเว้นสักประมาณ 1 เดือนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยไปเข้าสู่กระบวนการการกระตุ้นไข่นะคะจริงๆคุณหมอบอกว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องเว้น1เดือนฉีดวัคซีนโควิดแล้วแล้วก็ดูว่าอาการเราไม่ได้เป็นไข้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เข้าสู่กระบวนการการฉีดกระตุ้นไข่ก็ได้สำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยจะฉีดวัคซีนก่อนดีหรือว่าจะเก็บไข่ก่อนดีครูก้อยแนะนำนะคะอันนี้ถ้าเป็นตัวครูก้อยนะครูก้อยก็จะคิดว่าเราสามารถทำอะไรที่มันมาก่อนได้แล้วก็ทำไปได้เลยเช่นถ้าเรามีคิววัคซีนของโควิดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรที่จะรับเอาไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะหนักอยู่ในช่วงนี้พอเรารับวัคซีนเสร็จเรียบร้อยนะคะในช่วงที่เราทิ้งรอว่าอีกสัก1เดือนละกันรอดูว่าเอฟเฟกต์อะไรนู่นนี่บางทีเรามีไข้มีอะไรหลังฉีดใช่ไหมคะ1เดือนร่างกายเราแข็งแรงดีก็เข้าไปสู่การกระตุ้นไข่ได้ซึ่งใน1เดือนที่เราเว้นเอาไว้นั้นแล้วก็ใช้เวลา1เดือนนั้นบำรุงตามคัมภีร์อย่างเต็มที่แต่สำหรับคนที่เก็บไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ถามคำถามอีกว่าหนูควรจะฉีดวัคซีนช่วงไหนก็แนะนำเลยค่ะว่าเวลาเราเก็บไข่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เราได้ตัวอ่อนเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นตัวอ่อนที่คัดโครโมโซมผ่านนะคะโดยเฉพาะผู้หญิง 35 ปีเป็นต้นไปเวลาเราทำเด็กหลอดแก้วเวลาเรากระตุ้นไข่เราเลี้ยงตัวอ่อนเนี่ยเราต้องคัดโครโมโซมตัวอ่อนนะคะถ้า 35 ต้อง request ทุกเคสเลยนะเพราะว่าถ้าตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่านนะคะโอกาสติดเนี่ยมัน 75% แล้วคือโอกาสที่จะติดหรือไม่ติดเนี่ย 75% มันอยู่ที่ตัวอ่อนนะคะคือตัวอ่อนจะต้องคัดโครโมโซมผ่านแล้วก็คุณภาพตัวอ่อนเนี่ยค่อนข้างดีอีกประมาณ 25-30% เนี่ยอยู่ที่ผนังมดลูกว่าผนังมดลูกเราเนี่ยเตรียมมาดีไหมมีความหนา 8-10 มิลในวันที่จะใส่ตัวอ่อนสวยเรียง 3 ชั้นเป็น triple line เลยนะคะแล้วก็มีลักษณะใสเป็นวุ้นไม่หนาทึบไม่มีเมนเก่าๆทับถมดำสกปรกอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ต้องมดลูกอุ่นนะต้องกินอาหารที่มดลูกอุ่นไหลเวียนดีมีการแพ็คน้ำมันละหุ่งตามคำแนะนำของครูก้อยนะคะแล้วก็หลังใส่ตัวอ่อนด้วยคือถ้าเราแบบผนังสวยแล้วแล้วถ้าหลังใส่ตัวอ่อนเราดูแลตัวเองไม่ดีก็เท่ากับว่าทั้งหมดทั้งปวงมามันเหมือนตกม้าตายหวังว่าคำตอบของครูก้อยที่ได้พูดคุยกับคุณหมอนะคะแม่ก็นำมาประยุกต์ใช้กับไทม์ไลน์ของตัวเองอย่างเหมาะสมนะคะอันนี้คือคำตอบจากครูก้อยนะคะข้อที่1อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ